สนับสนุนโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ป่วยปุ๊บ นึกถึงเจนี่ฟู้ด คิดถึงสถิติและข้อมูลฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน แกรนด์สปอร์ต สนุกกับเกมอย่างมีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับ ทีพีแอล Exclusive ครับรายการที่หยิบเอาประเด็นร้อนๆในแวดวงฟุตบอลไทยมาคุยกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ คืนวันพุธ 5 ทุ่มทาง True Sport 2 วันนี้กลับมา full team ครบถ้วนทั้ง 3 ท่านเหมือนเดิมนะครับ น้องแนนณัฐรดา เกาะสุวรรณและดรวิชิต แย้มบุญเรืองประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกครับสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีคุณโรส
ครับ
สวัสดีดรค่ะ
สวัสดีน้องแนน
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีพี่โอ๊ตค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่ผ่านพ้นการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้รับรองอย่างเป็นทางการนะครับดรแต่ก็ผลคะแนนก็ออกมา
อือฮึ
อย่างที่ทราบๆกัน อันนี้ เกินความคาดหมายดรไหมหรือว่ายังไงครับ
ไม่เกิน คนที่เป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
แน่นอนได้เปรียบ
ค่ะ
ครับ ก็
ทำงานได้ทำงานร่วมกับทีมมาตลอด
อืม
ใช่ไหมมันมีโอกาสคุยพบปะ
ค่ะ
ได้เข้าใจกันมากกว่า
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ก็เห็นแนวโน้มของการลงคะแนนของสมาชิกในระบบใหม่ 71 72 เนี่ยว่า ก็ไม่ได้เลือกคละนะฮะดรเหมือนกับยกทั้งทีมเข้าไป จริงๆแล้วบางเวทีเนี่ยการเลือกตั้งบางทีก็เลือกคละกันบ้างเพื่อจะไปคานอำนาจแต่เที่ยวนี้ก็คือไปทั้งทีมเลยประมาณนั้น
อืม
คือจริงๆ
ครับ
มัน ถ้าเป็น บางแห่งนะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะใช้เป็นคล้ายๆเป็นกรุ๊ปเลย
อืม
ทีมคุณมี15คนก็ส่งชื่อมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เลือกทีเดียวเลย
เป็นทีมชุดเลย
ครับ
เป็นชุดก็ได้แต่นี้อันนี้เลือกก่อนเลือกทีหลังมัน
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกันคือว่า ยังไงถ้าผมคิดจะเลือกคุณแนนเป็นหัวหน้า
ค่ะ
ครับ
ลูกน้องคุณแนน
ค่ะ
ผมก็ต้องเลือกหมด
เหมือนกับที่ว่าได้ก็คือเอาทีมที่ทำงานรู้ใจกันเข้าไปประมาณนั้น
มันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะมันว่าอาจจะพลาดพลั้งไปสักคนสองคนแตกแถวแต่ไม่ค่อยมี
ครับแต่เหมือนกกต.เหมือนกับอยากจะให้เลือกเป็นตำแหน่งต่อตำแหน่ง
ค่ะ
ใช่
เหมือนกับว่าเผื่อจะมองเป็นบุคคลแต่ว่าจริงๆมันก็ พฤติกรรมไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับการลงคะแนนก็คือเลือกทั้งทีมอยู่ดี
ไม่เป็นนะ มันไม่น่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ เมื่อผลออกมาในลักษณะถึงแม้ว่ายังไม่ได้บทสรุปที่แท้จริง มองว่ามันมีผลดีกับผลเสียกับบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ มันก็มีความต่อเนื่องอะนะพูด
ครับ
ค่ะ
จริงๆก็ ข้อดีก็มีความต่อเนื่องงานที่วางไว้ทั้งหลายมันก็สามารถต่อได้เลย
ค่ะ อืม
แต่ทีมที่เข้ามาใหม่ถ้าเข้ามาใหม่เนี่ยมันต้องมานั่งเริ่มต้นแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนโยบายเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นเรื่อง
ค่ะ
คนเก่าที่ทำงานอยู่ก็อาจจะถูกเปลี่ยนเนี่ยเพราะนั้นก็อาจจะ มันจะมีทั้งดีและไม่ดี
ค่ะ
ครับ
อาจจะเสียประโยชน์นิดนึงในแง่ของการเชื่อมต่อแต่ว่าอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้ถ้าเขามีความคิดที่ดีเข้ามา
ครับ
ค่ะถ้าอย่างนี้แปลว่าเหมือนกับดรบอกเป็นในๆแล้วใช่ไหมคะว่าตำแหน่งของดรนั้นยังปลอดภัยอยู่ <laughs> อยู่ใน safe zone แล้ว
ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs>
ผมมาเขาเชิญเขาให้ผมมาเอาไว้นะถ้าเผื่อเขาจะให้ผมไปก็
ค่ะ อืม
อืม
หรือยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเขาจะให้อยู่แล้วก็ยินดีจะช่วย
ค่ะ
แสดงว่ายังไม่ได้คุยกันตั้งแต่
ยังไม่ได้คุยครับว่าก็
มีผลการลงคะแนนมายังไม่ได้มีการคุยกัน
ครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของการ เขาเรียกอะไรเราเป็นมืออาชีพใช่ไหมเขาว่า
อืมค่ะ
ครับ
ไงเขาจะให้ทำก็เราก็ต้องทำไม่ให้ทำแล้วก็
อืม อืม
ถ้าณวันนี้สมมุติว่าเป็นตำแหน่งด็อกเตอร์คนเดิมแล้วณวันนี้ก็เป็น คุณวรวีมะกูดีเหมือนเดิมอยากจะให้มีการปรับปรุงหรือว่าให้มีการช่วยเหลืออะไรกับในการพัฒนาบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ
ก็เหมือนเดิมนะเราคงจะต้องมีการเขาเรียก set budget หรือว่างบประมาณ
ค่ะ
มีการอนุมัติงบประมาณกันชัดเจนนั่งคุยกันถึงแนวทางที่จะทำ
อืมอืมอืม
อืม
ต่อไป
ค่ะ
ผมก็จะเริ่มแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าผมเสนอเรื่องของการจัดโปรแกรมแล้ว
อืม
นะ
ค่ะ
เรื่อง
ของฤดูกาลหน้านะครับ
ฤดูกาลหน้าเรื่องของการไปตรวจที่เราเรียกว่าใช้ Club Licensing
อืม
อืม
โปรแกรมจะต้องมีวิธีการแล้วจะต้องส่งจดหมาย
ค่ะ
จะต้องเตรียมทีมออกไปตรวจ
อืม
อืม
เพราะว่า อย่าลืมว่าเพิ่มเป็น20 ใช่ไหม
ค่ะ
ครับใช่
มันก็มีจากดิวิชั่น1ขึ้นมา 3นะ
ใช่ ครับ
เราก็ต้องดูแลพวกนั้นด้วย3 ทีมนั้นขณะเดียวกันดิวิชั่น1ก็มีจากดิวิชั่น2ขึ้นมาอีก4
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีการไปตรวจเตรียมการเนิ่นๆก็ต้องแต่งตั้งต้องมีการดำเนินการเพราะว่าเราปีนี้ระยะเวลาในการเตรียมการมันจะสั้นกว่าเดิมเพราะว่าอย่างที่เราเคยบอก20ทีมเราต้องเริ่มเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเหลือน้อยมาก
อืม ค่ะ
เนี่ยแป๊บเดียวคุณดูนี่พอพฤศจิกาหมดพับ เราต้องไปตรวจสนามธันวามกราไปปลายเริ่มแข่งแล้วเนี่ย
อืมอืม
ต้องส่งชื่อมาต้องมีการเตรียม
อืม
เขาเรียกอะไรบัตรประจำตัว นักกีฬา ID card อะไรต่ออะไร
ID card ของ แต่ละคนค่ะ
คือพูดถึง Club Licensing นี่พูดตรงกับคุณวรวีพูดวันก่อนเลือกตั้งเลยนะดรพูดถึงเพราะว่าคุณวรวีก็พูดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแสดงว่าทาง
ค่ะ อืม
AFC เขาค่อนข้างจะจริงจัง
ก็มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแนวทางหรือเป็นมาตรฐานที่ถูกกำหนดออกมาแล้ว
อืม
ค่ะ
ว่าในการเดิน ไปข้างหน้าในการพัฒนาฟุตบอลอาชีพเนี่ยจะต้อง
อืม
ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
มีอยู่ต้องเป็นร้อยๆข้อนะ 10 11 10 10 11
อืมอืม ครับ
เงื่อนไข
อืม แต่บางทีก็คือช่วงต้นฤดูกาลทีมเหมือนค่อนข้างจะเข้มข้นมีการตรวจแต่ว่าพอไปปลายๆเนี่ยบางครั้งมันก็ต้อง
เริ่มแผ่วหมดแรง
ผ่อนไปผ่อนมาย้ายสนามบ้างอะไรบ้างตอนนี้ก็มีอย่างในลีกวัน
ก็มันก็มีบางสนามที่เกิดปัญหามันก็
ครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าความเข้มอย่างที่คุณว่า
อืมอืม
อืม
ถ้าเราจะเข้มตั้งแต่ต้นมันก็เป็นไปได้ว่า
ครับ
อาจจะต้องโดนตัด
ครับ
อาจจะเล่นไม่ครบก็ได้
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีใคร เรียกว่าถูกต้องทั้ง 100% ดังนั้นเราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะเอาขนาดไหน
ครับ ครับ
อืม
แต่ที่แน่ๆคือว่า top team เนี่ย
ค่ะ
จะต้องดี
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าคุณจะไปเล่นใน AFC ต่อไปคุณจะเป็นแชมป์เป็นรองแชมป์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
สนามของคุณจะต้องได้มาตรฐาน
ต้องได้มาตรฐาน
เพราะนั้นเราก็จะพุ่งความสนใจไปยังทีมที่อยู่เป็นแนวหน้านิดนึง
อืม
ก็เรียกว่าอยู่ในอันดับหัวตารางค่ะ
ครับครับก็
จริงๆทีมที่ผม
ต้องดูอ่ะต้องดู
ครับ
ว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถ้าหากว่าเกิด เข้าไปเล่นจริงๆ
อืม
สนามเหย้าคุณไม่พร้อมเขาก็บังคับให้คุณไปเช่าสนาม
ต้องไปเช่าสนามอื่นอยู่ดี
มันก็ได้สนามดีอยู่เดี๋ยวราชมังคลาอะไรก็ว่าไป
ครับ
ค่ะ
จริงๆที่ผมพูดถึงเนี่ยหมายถึงทีมในลีกวันซึ่งไทยพรีเมียร์ลีกก็ดูอยู่
ที่ ลีกวันเนี่ย
ครับ
ก็คือเหมือน อยู่ตรงกลางอะนะกำลัง
ค่ะ
ครับ
เตรียมการต่อแตะขึ้นจะไป
กำลังจะโต
อืม
กำลังจะโตมันก็
นะ
อืม
มีโอกาสให้เขาพัฒนานะ
ครับก็คือที่
ก็อย่างที่ว่า
ครับ
ผมก็ ฝากเรียน ท่านผู้ มีอำนาจในรัฐบาลถ้าอยากจะเร่งรัด
ค่ะ
ก็ต้องช่วยเรื่องนี้
อืม
เรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องสนามเนี่ยเรื่องอื่นไม่
อืม
ครับ
เหมือบากกับแรงคนไทยหรอก
ค่ะ
เพราะว่า คือก็มีเหตุการณ์อยู่บังเอิญว่าเป็นทีมในจังหวัดเดียวกันที่ระยองเนี่ยตอนสุดท้ายก็ต้องมาใช้สนามเดียวกันเป็นต้น
โอ้ก็ใช่ดิมันไม่มี
แต่ว่าอาจจะเป็นทีมที่ตอนนี้กำลังวิกฤตหรือตกชั้นไปแล้วด้วยนะครับ
ใช่
ค่ะ
ภาคตะวันออกเนี่ยนะถือว่าเป็นภาคซึ่ง
ส่วนหนึ่ง ครับ
ความสนใจในเรื่องฟุตบอลเยอะนะ
เยอะเยอะ ครับ
ค่ะ
คุณดูดิจันทบุรีตราด
ชลบุรีอะไรพวกนี้ครับ
ชลบุรีระยองเนี่ยมีหลายทีมนะพัทยาก็มีเพราะฉะนั้นเขาสนใจมากก็โอ
ค่ะ
อืม
เคก็ว่ากันนะ
อาจจะเป็นที่งบประมาณด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะระหว่างทีมในไทยพรีเมียร์ลีก
อืม
โอ้ใช่ใช่ใช่มัน
กับลีกวัน
ก็มีความแตกต่าง
ครับ
ได้มีการหารือกันไหมคะว่าจะมีความพยายามในส่วนไหนที่จะปรับระดับให้เริ่มโตไปพร้อมๆกันในขณะที่พี่ใหญ่อย่างไทยพรีเมียร์ลีกนี่คือเรียกว่าโตวันโตคืนแต่น้องน้อยนี่ยังอยู่ที่3ล้านบาท
เอามา แบ่งมาให้
เออ
<laughs> คงไม่ยอม
ปีนี้เข้าใจว่าท่านนายก คงจะช่วยดีหนึ่งมากขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความจำเป็นอย่างน้อยเนี่ย ก็ไม่ควรจะน้อยกว่าดิวิชั่น2
อืม
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อืม
แล้วข้อสำคัญเนี่ยเป็นทีมจังหวัดทั้งนั้นน่ะ
ครับ
อืม
ในลีกวันเนี่ยเพราะนั้น รัฐบาลต้องช่วยต้องมองให้ลึกมองให้ครบถ้วน
ครับแต่ถ้าจะย้อนกลับไปกับผลการเลือกตั้งก็แน่นอนมีกลุ่มหนึ่งของทีมที่อาจจะให้การสนับสนุนคุณวิรัตอยู่ตอนนี้ในแง่ของ การทำงานไทยพรีเมียร์ลีกเองของสมาคมเองจะถูกมองไหมครับว่าทีมเหล่านี้ก็จะโดนเพ่งเล็งยังไงหรือเปล่า
ไม่นะครับสำหรับผมมองว่ามันก็เหมือนความคิดไม่ตรงกันนะ
ครับ อืม
ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้ไม่งั้นเราต้องฆ่ากันตายหมดแล้วทั้งประเทศเนี่ย
อืม
<laughs> ใช่
อยู่ด้วยกันได้โอเคกันเมื่อความเห็นไม่ตรงกันแต่เมื่อจบแล้วจบ
ค่ะ
อืม
ยกมือเมื่อผมยกมือผมโหวตแพ้คุณผมก็ต้องยอมก็ต้อง
ครับอืม
อืม
ทำงานร่วมกัน
ก็ต้องเป็นนักกีฬานิดนึงอืม
ก็ เราก็เหมือนกันโอเคทุกคนก็ต้องมาเป็นองค์ประกอบของดีหนึ่งเป็นองค์ประกอบไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
อย่างที่ผมพูดน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามันต้องไปด้วยกัน
อืม
เพราะนั้นเราจะไปบอกเฮ้ยนี่คนละพวกเว้ยนี่พวกเดียวกันทำอย่างเดียวมันก็อยู่ไม่ได้นะ
อืมอืม อืม
ก็อย่างที่คุณวรวีพูดบอกว่ายังไงคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะเชิญมาร่วม
ครับ
มันก็เหมือนกัน
อืม
ถ้างั้นต้องขออนุญาตเรียนถามไหนๆพูดถึงในช่วงของบรรยากาศของการเลือกตั้งหลายคนอาจจะสงสัยแนนขออนุญาตสมมุติตัวเองเป็นชาวบ้านธรรมดาเลยโดยปกติของการเลือกตั้งเนี่ยผู้สมัคร ที่ฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ voter คือลงคะแนนเสียงได้ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถลงคะแนนเสียงตัวเองได้อันนี้
คือ
ดร.มองว่ายังไงคะ
คุณจะเลือกตั้งได้ไม่ได้มันอยู่ที่คุณเป็นใคร
อืม
ค่ะ
นะถ้าคุณเป็นผู้แทนของสโมสร
อืม
แล้วเขาแต่งตั้งเป็นทางการ
ค่ะ
นะหรือว่าคุณเป็นโดยพฤตินิตินัย
อืม
คุณเป็นประธานสโมสรคุณเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
ค่ะ
ที่ถูกต้อง
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์ไปเลือกเขาก็แต่งตั้งโอเคไม่ใช่แต่งตั้งเขาก็ยอมรับคุณไปถึงว่าโหวต
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเผื่อคุณไม่มีสโมสรหนึ่งเขาบอกเอาน้องแนนไปโหวตแทนทีเขาแต่งตั้งคุณคุณก็มีสิทธิ์ถึงแม้ว่าคุณจะลงสมัครหรือไม่ลงสมัครก็ไม่ใช่ประเด็น
อืม
ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ก็ทำได้ก็คุณถูก
ก็ไม่ได้ผิดกติกา
ไม่ได้ผิดคุณถูกแต่งตั้งมา
ในมุมของดรคืออย่างนั้น นะ
แต่ตอนนี้แนนเป็นชาวบ้านคนนั้นแนนเข้าใจนะคะแต่ในอีกกรณีหนึ่งคุณวรวีก็ออกมาบอกว่าณวันนี้เหมือนกับลาออกจากชุดสภากรรมการก่อนที่จะมีการลง voter
อันนั้นนะคนละเรื่องแล้วเขาไปมองว่าสภากรรมการไม่มีสิทธิ์โหวต
ค่ะ
ครับ
แต่คุณวรวีไม่ได้โหวตในฐานะสภากรรมการ คุณวรวีโหวตในฐานะเป็นเจ้าของทีมเขา
โหวตนะฮะเจ้าของทีม
แต่งตั้งมีเทโรแต่งตั้งให้มอบหน้าให้ไปลงคะแนนแทน
BC Tero อืม อืม
BC เทโร
ครับ
มันคนละอย่าง
อืม
ครับ ก็คงไม่ผิดกติกาแต่ว่าในแง่
นะ ไม่ผิดเราต้องเข้าใจว่าคุณจะโหวตได้ก็ต่อเมื่อคุณมีใบแต่งตั้ง
ครับ
กกต.เนี่ยเขาตั้งมา5คนเขาดูใช่ไหมถ้าใช่ก็ถึงให้คุณไปโหวต
อืม
อืม
ถ้าไม่ใช่คุณก็โหวตไม่ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นสภากรรมการก็มีหลายคนสภากรรมการก็ไม่ได้โหวต
อืม
อืม
เพราะคุณไม่ได้รับการแต่งตั้ง
คือจริงๆ ก็
ค่ะ
ใช่ก็คงไม่ผิดแต่ว่าบางคนยังบอกว่าเอ๊ะทำไมให้คุณไบรอันหรือเคตันซิวาไปเลยลงคะแนน
ไม่ผิดหรอกไม่ผิดไม่ผิด
ก็ได้
ก็ไม่เป็นไร
ก็ได้
ก็ได้ใช่
ให้น้องโอ๊ตไปก็ได้มันอยู่ที่เขาจะมอบให้คุณหรือไม่
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะหายสงสัยแล้ว
ก็ อ่ะ
หายสงสัยนะ
ค่ะ
เข้าใจ
ถ้างั้นเดี๋ยวเบรกก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องอื่นๆต่อในช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ผมดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนฟูดเหมือนกันครับ
เจนีฟู้ดผลิตภัณฑ์ที่ผู้มีประสบการณ์มั่นใจ
เมื่อไหร่ที่เรายังมีศรัทธา เมื่อไหร่ที่เรายังมีความเชื่อมั่น เราก็จะสามารถทำในสิ่งที่ เป็นเป้าหมายและความหวังของทีมได้ ผู้เล่นเรามีทุกหมายเลข ยกเว้นหมายเลข 12 เพราะผู้เล่นหมายเลข 12 คือคุณที่เป็นแฟนบอล เราจะเล่นด้วยกัน เราจะต่อสู้ด้วยกันเพื่อชัยชนะของบุรีรัมย์ของเรา
ผมดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเหมือนกันครับ
เจนี่ฟู้ดผลิตภัณฑ์ที่ผู้มีประสบการณ์มั่นใจ
สนับสนุนโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ป่วยปุ๊บ นึกถึงเจนี่ฟู้ด คิดถึงสถิติและข้อมูลฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน แกรนด์สปอร์ต สนุกกับเกมอย่างมีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ ทีพีแอล Exclusive ค่ะ เรายังคงพูดคุยกันในเรื่องของควันหลงจากการเลือกตั้งแล้วกันนะคะ มีหลายคนตั้งข้อสงสัยค่ะ ดร.อันนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามเลยแล้วกันนะคะ
อืม
ว่าใครที่เลือกทางฝั่งของคุณวรวีค่ะ ก็จะได้รับการสัมมนาคุณพิเศษยกตัวอย่างเช่น ถ้าเลือกก็จะไม่มีการตกชั้นเท็จจริงยังไงคะ
อุ้ย ทำได้เหรอทำได้ไงอ่ะ การตกชั้นหรือไม่ตกชั้นมันขึ้นอยู่ก็ว่าคุณไปเล่นแล้วคุณแพ้ชนะมีคะแนนอ่ะ จะไป จะเนรมิตให้ได้ไงไม่ตกชั้น
คือตอนนี้สถานการณ์ของฤดูกาลนี้ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะตกเพียงแค่ทีมเดียวแต่ค่อนข้างดราม่ามาก
คือไม่ใช่ตอนนั้นเนี่ยมันอย่างที่เล่าให้ฟังมันมีปัญหาเรื่องของ ทีมศรีสะเกษ
ครับ
ค่ะ
ที่ศาลไปสั่ง ให้หยุดเล่นก่อนเนี่ยเขาเรียกคุ้มครองชั่วคราวแล้วก็ศาล
อืม
อืม
สูงสุดก็มาสั่งยกเลิก
อืม
ค่ะ
เขาก็เลยไม่ได้เล่นไปหลายนัด
อืม
จะเล่นต่อมันก็เล่นไม่ได้เพราะมันเลยไปแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ความผิดของใคร
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจกันว่าก็ไม่อยากจะไป กระทบกระเทือนกับทีมอื่น
อือฮึ
ก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยเพิ่มเป็น20ทีมซะเลยก็แค่นั้นเองอ่ะ
ครับ
มันก็ได้ประโยชน์กับทุกคนนะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ใครจะตก
อืมอืมอืม
ใครจะเลือกคุณวรวีก็ไม่รู้
ครับ
ตอนนั้นใครไม่เลือกก็ไม่รู้แล้วไม่รู้ด้วยใครจะตกจริง
อืม
ค่ะแต่ว่าคำว่าไม่กระทบกระเทือนนี่20ทีมแต่1ทีมที่ตกไปนี่กระทบกระเทือนขั้นรุนแรงเลยนะ
มัน ก็ช่วยไม่ได้อะใครอะก็ไม่รู้ไง
อืม
ตอนนั้นก็ไม่รู้เป็นใครทีมที่เลือกคุณวรวีอาจจะตกก็ได้
เดี๋ยว
ผมบอกให้คุณคอยดูไปดิว่าไม่แน่
ครับ
นะ
ต้องรอดูแล้วกันนะคะว่าท้ายที่สุดแล้ว
แล้วถ้าไม่ตกก็ เขาเก่งเขาสู้ได้ <laughs> แล้วจะให้ทำไง
2เกมที่เหลือจะเป็นสโมสรไหนนะคะเดี๋ยวตอน
อืม
คือ
นี้แฟนบอลนี่ต้องกลับไปย้อนดูเลยว่ารายชื่อใครเลือกใครบ้าง <laughs> ค่ะ
อย่า ขอความกรุณานิดนึงอย่าไปคิดทางขนาดนั้นเลยแล้วมันทำให้เราไม่มีความสุข
ค่ะ
อืม
คงไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายค่ะก่อนที่จะพักจากเรื่องของควันหลงการเลือกตั้งดร.ฝากอะไรถึงแฟนๆที่ค่อนข้างจะแอนตี้คุณวรวีสักเล็กน้อยค่ะ
มีปฏิกิริยา
อ๋อก็โอเคก็อย่างที่ผมบอกนะการความเห็นไม่ตรงกัน
กับการเลือกตั้ง
ค่ะ
ก็ว่ากันไปเมื่อจบแล้วมันก็ต้องจบใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ก็ว่ากันไปก็ให้โอกาสเขาทำงาน
อืม
ถ้าไม่ดีก็ว่ามาก็ไม่ได้ว่าแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำอะไรก็ได้อย่างที่บอกนะมีสิทธิ์ทักท้วงมีสิทธิ์ส่งคำถามมามีสิทธิ์จะไป ไปซักถามผ่านตัวแทนอะไรก็ว่ากันนะ
สิทธิ์สูงสุดคือแค่นั้นใช่ไหมคะ
จะทำอะไรอ่ะ
<laughs> หนูสงสัยไง
ก็ ผมว่านี่มันเป็น สมาคมกีฬานะไม่ใช่การเมืองจะไป
เออ
เรียกพวกยกพวกเดินขบวนก็แล้วแต่
ครับ ครับ
อัน
ค่ะ
อืม
นี้คือประเทศประชาธิปไตยนะฮะ
ครับ
ก็ดูแล้วกันว่า
อืม
อะไรที่มันทำแล้วมันเหมาะสม กับสภาพสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภูมิปัญญาของพวกเรา
ค่ะ
แฟนๆอาจจะ
มันเป็นกีฬาเนี่ยข้อสำคัญ
อืม
มันต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยรู้จัก
ครับ อืม
มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
มีน้ำใจ
ค่ะ
รู้จักสามัคคีแค่นั้นเองอ่ะผมก็ว่างั้นนะ
ค่ะ
แฟนอาจจะไปดูบางสมาคมโอ้ยเป็น9สมัย10 สมัย
โอ้ย
อื
ก็
ม
<laughs> แต่คงเป็นเรื่องอนาคตยังไม่ว่ากันแล้ว
อนาคตต่อ
ค่ะ
กันนะครับ
ไปนี้เขาก็จะให้อยู่เป็นวาระอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็เมื่อสักครู่แนนเปิดประเด็นเรื่องทีมที่จะหนีตกชั้นกันอยู่อันนี้ทีมที่จะได้เลื่อนชั้นเนี่ยมันชัดเจนไปแล้วเมื่อ
อืม ค่ะ
ก็ม
สุดสัปดาห์ที่ผ่านีมา
ชัดเจนอันเดียวก็คือ
Air Force FC
ทีม Air Force เนี่ยยัง
Air Force
ครับ
ไงก็คง ถึงจะแพ้2ครั้งก็คงได้ขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือว่า
อัน
จะมีโอกาสเป็นแชมป์หรือไม่
อืม
อืม
ก็เอาเฉพาะ
ตอนนี้
Air Force ก่อนในมุมของ
ตอนนี้นำอยู่5คะแนนนะนำที่2ปตท.อยู่5 คะแนนแข่งอีก2นัด
ดร นะครับอยู่ 5คะแนน ครับ
ค่ะ
ครับ
นัด น่าจะเจอกับอะไร
แต่นัดสุดท้ายน่ะเจอในทีม top 4 ด้วยกันแน่
น่าจะเจอท่าเรือ อันนี้ น่าจะเจออะไรนะ
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
คงจะอ่อนนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
งานอาจจะเบาหน่อย
คือมีโอกาสเป็นแชมป์
อืม
มีโอกาสเป็นแชมป์
พอสมควรแหละจะว่าไปแล้ว ในมุมของดรซึ่งอยู่กับฟุตบอลมานานนี่ Air Force ก็คือฐานอากาศเดิมไงในอันนี้ในความรู้สึกก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่ โอ้แน่นอนแน่นอนฐานของ Air Force ก็คือฐานอากาศ
ว่าได้เห็นทีมเก่าแก่กลับมาสู่ลีกสูงสุด
ค่ะ
เล่นกันมาโอ้โชคโชนมากฐานอากาศนี้ตั้งแต่ 2,400 เลข 9 ขึ้นนะไม่ใช่ 2,500
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
2,490 เศษๆสมัย
ครับ
อืม
ผมเด็กๆผมยังไม่นั่งดูเล่นเลย
และเป็นทีมที่เหมือนกับมีพวกแฟนคลับมาก่อนใคร
โอ้ก็เยอะเยอะแยะก็ถือว่าเป็นทีมเก่าแก่นะเก่าแก่กว่าท่าเรืออีก
ทีมหนึ่งนะครับ ได้กลับมาแล้ว ครับ
ก็จะเป็นทีมที่ขึ้นมาสร้างสีสันให้กับ
อืม
ไทยลีกอีกทีม
เคยอยู่มาทีแล้วนะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ตกลงไปก็ โอเคก็ยินดีถ้าขึ้นมาได้ผมก็ยินดีอยู่แล้วส่วนจะเป็นแชมป์หรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า ครับ คราวนี้ประเด็นแชมป์ก็คือว่ามันก็มีโอกาสที่คะแนนจะเป็นแชมป์ชัวร์ๆได้เหมือนกัน
คือ ชนะเสมอเป็นแชมป์
นะฮะ ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าอย่างนี้ อยากจะทำให้มีทุกคนมีความสุขก็คือว่า
อืม
ถ้าแจกถ้วยได้เราอยากจะแจกให้เลย
ในสนามหญ้าของตัวเอง
ในสนามเหย้าเลย
อืม
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรอแมตช์สุดท้าย
ไม่ต้องรอหรอก
อืม
ก็เคยคุยกับท่านนายกท่านนายกบอกโอเคปีนี้เอาทำได้ทำคือแจกสนามเหย้ามัน
นะ
happy
แหมมัน
บรรยากาศ
มากกว่ามีความสุขอ่ะใช่
happy
<laughs> ครับ
ทั้งสโมสร
เราก็อยากให้เขาได้นะพูดจริงๆทั้ง TPL ด้วยเพราะเอิญ
อันนี้ทั้ง Yamaha League One แล้วก็ทีพีแอล ด้วยใช่ไหมคะ
TPL เนี่ย นัดสุดท้ายเป็นนัดที่บ้านแล้วก็ชิงกันถึงเรียกว่ามันหยดถึงวันสุดท้ายพอดี
อืมอืม
ตรงนี้ปวดหัว
ครับ
คือเล่นที่เมืองทองกับเล่นที่บุรีรัมย์เนี่ยต่างคนต่างเล่นเนี่ยผมถามว่าเราจะแจกยังไงเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ฮะเมืองนอกเขาต้องทำถ้วยจำลองขึ้นมาอีกใบหนึ่ง
จำลอง
อืม
<laughs> ประมาณนั้นแต่ในกรณีของ
ใช่
Air Force ดรกำลังบอกว่าถ้าหากว่าในเกมเหย้านัดสุดท้ายเนี่ยได้แชมป์ในวันนั้น
เตรียมเลยเตรียมแจกให้เลย
คำว่าเตรียมแจกเนี่ยจริงๆในแง่ของผมที่อาจจะดูพิธีการก็ต้องไปเชิญคนที่เตรียมแจกไว้
เตรียมหมดเลย
เกิดวันนั้นเกิดไม่ยังไม่ได้แชมป์มันก็
ไม่เป็นไรก็
ไม่เป็นไร
ต้องขอประทานโทษครับท่าน
โอ้โฮ
<laughs> ไม่ใช่โทรไปตามทีหลังนะ <laughs> คือต้องนัดหมายกันไว้ก่อนเตรียมที่
ต้องนัดหมายไปเลยก็ต้องเอาคนที่เราสามารถ
จะไปมอบ อ่า
ขอความกรุณาได้แล้วก็ไม่ว่ากันก็ยังเรียนให้ท่านทราบเนี่ยถ้าเขาเสมอก็เป็นแชมป์ฮะ
ครับ
อืม
อืม
ท่านแจกเลยชนะก็แชมป์ถ้าแพ้ก็ผมก็เสียใจด้วย
ครับ ท่านมาอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นเพราะว่าประเด็นเรื่องมอบถ้วยมันมีมาจากฤดูกาลที่แล้วนิดหนึ่ง
ใช่แล้วก็ไม่เข้าใจกันแล้วก็โกรธเคืองกันก็เลยไม่อยากให้ทุกคน
ครับ ครับ
อยากให้ทุกคนมีความสุข
อืม
อยากให้ทุกคนได้ตามที่เนี่ยนะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเองแฟน
อืม ครับ
แล้วจะเป็นมาตรฐานอย่างงี้ตลอดไปทุกๆปีเลยไหมคะ
คลับ ก็อยากจะทำให้ครับถ้าทำได้นะก็อยากจะทำให้
อืม
แล้วในส่วนของทีมที่ส่ง <laughs> ผู้ขึ้นมารับถ้วยตอนนี้ยังมีประเด็นอีกไหมครับถ้าหากว่า มีการ
โอ้ ไม่ อันนี้มันเป็นเรื่องอย่างที่เราบอก น้ำใจ
<laughs> อืม
วัฒนธรรม คุณก็ควรรู้อะไรเป็นอะไร
ถ้าอย่างงั้นมีแผนสำรองรับสถานการณ์แบบนี้ไว้ไหมคะเพราะว่าเคยมีตัวอย่างมาแล้ว
อืม
ผมว่าไม่ผมไม่มี
ครับ
ก็จำเอาไว้แล้วกันมีอะไร
<laughs> หมายถึงใครจำดรจำหรือใครจำ
<laughs> ครับ
คุณไม่ให้เกียรติเขาเขาก็ไม่ให้เกียรติคุณ
อ
อ่า
น่ะมัน
า
อืม
มนุษย์มันก็อย่างเงี้ยไง
ก็คงไม่ผม
คงไม่แล้ว
คงไม่มีแหละนะครับ
คงไม่แล้ว
ค่ะ
คิดว่าน่าจะไม่เป็นอย่างนั้น
คงไม่
ก็จริงๆแล้วนอกเหนือจาก Air Force แล้วทีมที่กำลังแย่งกันเลื่อนชั้นก็โอ้โหน่าจะต้องวัดกันถึงนัดสุดท้าย
โอ้สนุก นัดสุดท้ายทั้งใช่ไหมปตท
ใช่ครับครับเป็นไปได้
ท่าเรือ เป็นไม่ได้ทั้งหมด
บางกอก
ครับ
บางกอกเนี่ย
ตรงนี้ ได้คุยกันบ้างไหมฮะว่ามันต้องเป๊ะๆทุกอย่างเกมต้องเริ่มพร้อมครึ่งแรกครึ่งหลัง
โอ้แน่นอนเริ่มพร้อมกัน เริ่มพร้อมกันหมด
ครับ
นะ ดีหนึ่งเล่นวันเสาร์พรีเมียร์ลีกเล่นวันอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มต้นเวลาพร้อมกันหมด
ครับ
สองนัดสุดท้ายก็ เพื่อจะแฟร์ๆไม่ต้องมานั่งดึงว่ารอทรู้ว่าไงอะไร
อืม
อืม
ต่างคนต่างตั้งใจเล่นเต็มที่
ครับ
ในส่วนของผู้ตัดสินทุกฝ่ายทุกสนามพร้อมหมด
ก็ เหมือนกันนะก็จับฉลากแล้วไงก็ว่ากันไปเอามาถึงก็ดูอยู่ใครเป็นใคร
ในมุมของการจับฉลากแนนขออนุญาตถามเพิ่มเติมแล้วกันค่ะมองว่ามัน
อืม
สมควรหรือมันเหมาะสมไหมคะ
คือ ในกรณีซึ่ง เกิดกังขาอยู่ในใจนะก็
ค่ะ
อืม
คิดว่าอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยก็ทำอย่างนี้ดีที่สุด
ครับ
จะได้จบ แล้วมี ผู้แทนมานั่งเอามานั่งดูดูนะ คนของเราเนี่ยมีความสามารถอยู่สมมุติว่า9คู่
ค่ะ
อืม
จับเอา9คู่ยกขึ้นมาเลยใครเก่ง
อืม
เอา
อืม
ค่ะ
lineman ที่2ไอ้ fourth referee คงไม่เป็นไร
อืม
จับเลยเอา
อืม
ในนี้ใครจะไปอยู่นี่ใครอยู่นี่ก็จบเห็นมีอะไร
ครับครับ คือดรพูดถึงว่าก็ต้องดูว่าผู้ตัดสินที่อาจจะพูดง่ายว่าเป็นเกรด A ก็ต้องไปตัดสินเกมที่มีความสำคัญไม่ใช่ไปเป่าเกมเล็กๆอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
ต้อง ใช่ดิไม่ไม่ใช่ไม่ได้ คือแค่นี้เขาเรียก
เพียงแต่ว่าไม่ได้เลือกว่าใครจะเป่าคู่ไหน
อย่างนี้เขาเรียก ทำภาษาสถิติเขาเรียก stratify random
ครับครับ
ค่ะ
ก็คือต้องเอามาเป็นกลุ่มก่อนแล้วมาจับไม่ใช่อยู่ดีจับมาจากร้อยคนไม่ใช่
อ่า
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นคือคัดมาแล้ว
ค่ะ
คัดก่อน
เกรด A แล้วก็คือ
จัด
เกรด A
เป็นเกมใหญ่เกมใหญ่แน่เกมที่มีความหมาย
เป็นกลุ่มไว้อยู่แล้วความเหมาะสม
มารวมเป็นเกรดก่อนนะกลุ่มแล้วก็จับ
อืม อืม
<laughs> ไม่เอาเกรด C ไปให้เกรด A เล่นอะไร
หนู
ครับ
เงี้ย
ก็ถามแทนชาวบ้านอีกเหมือนกัน
ก็บอกชาวบ้านไป
เออ
เข้าใจไหมชาวบ้านไม่ใช่อยู่ดีเอาเกรดเอาเด็กๆไปเป่าแทนไม่ใช่เราต้องจัดเกรดก่อน
อ่า ก็แบบนั้นก็น่าจะดีนะครับแต่
ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรนะ
จริงๆแหละ คือยิ่งทำให้ชัดเจนเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นแต่ว่า
ดีเท่านั้น
จะยังไงก็ตามไอ้การตัดสินที่มันมีโอกาสผิดพลาดมันก็เกิดไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะดร
มันมีโอกาส
นี่ถ้าใครดูข่าวกีฬาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคงจะเห็นประตูที่เขาเรียกว่าเป็น
อืมค่ะ
ghost goal เลยนะฮะฝรั่งเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ghost goal ประตูผีคือลูก
ประตูผี
ในฟุตบอลเยอรมันที่สเตฟานคีสลิงมงเห็นชัดๆว่าเข้าหน้าต่างแล้วมันไปลอดตะข่ายเข้าประตู
ค่ะ
ก็มันก็เป็นการพลาดพลั้งได้ว่า
อืม
ครับ
ถ้าข่ายมันออกมันเก่าเต็มที
อาจจะเช็คไม่ดีหรืออะไรก็ตามมันเข้าประตู
หรือว่า เช็คตรงนั้นมันหลุดพอดี
ครับ
ค่ะ
จังหวะพอดี
แล้วผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ไม่เห็นผู้ตัดสินก็ให้ประตูไปแบบ
ก็
อืม
งงๆ
มองอยู่ข้างๆที่มันก็เร็วมากนะลูกมาแรงก็อาจจะไม่เห็นก็ได้
ค่ะ
คือพอมันมีประตูแบบนี้นี่คนนึกถึงไทยพรีเมียร์ลีกเกมหนึ่งที่เคยเกิด <laughs> ตอนที่ชัยนาทเล่นกับ PC ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันตรงกันข้ามว่าลูกนั้น
ตรงข้ามไอ้นั่น
เข้า
มันเข้า
มันเข้าแล้ว
แล้วออก
แล้วออก
มันออก
<laughs> นี่ที่เยอรมันนี่เขากำลังคุยกันอยู่ว่าอาจจะต้องเตะแข่งใหม่ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นดรเห็นด้วยไหมครับคือมันเห็นว่ามันเป็นประตูที่มันไม่ควรจะได้
เห็น
อืม
คือ ผมเห็นอย่างนี้ว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า มันถูกต้อง
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าที่ตัดสินไปแล้วมันผิด
อืม
ค่ะ
เปลี่ยนได้
มันถึงขั้นที่ควรจะต้องเตะใหม่มันไม่ใช่เป็นจังหวะ
ต้องเริ่มเกมใหม่
ม
ก้ำกึ่งลูกั
ไหม
นอาจจะต้องมานั่งดูกันว่าจะเตะใหม่ทั้งหมดหรือเตะใหม่
อะไรไม่ใช่ขนาดนั้น
ค่ะ
บางส่วนนะ
อืมอืมอืม
อืม
ถ้า to be fair ผมนำคุณอยู่ 5-0 นะและลูกที่6มันไม่เข้าไอ้เป่า
ค่ะ
อืม
เข้าแล้วมาเตะใหม่ผมก็
ก็ไม่แฟร์ไหมถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเรียนถามต่อเลยเพราะว่า2นัดสุดท้ายทุกสนามเตะพร้อมกันหมดถ้าเกิดมีประตู
ลำบากกันเลย
ghost goal แบบนี้เกิดขึ้น
โอ้
สมมุติ
แม่ยุ่งคราวนี้ก็ต้องมานั่งดูกันว่า
ยุ่งเลยนะ
มันเป็นกรณีซึ่งจำเป็นไหม
อืม
ถ้าเป็นกรณีที่หมายความลูกได้ลูกเสียมีส่วนก็อาจจะต้องเล่นใหม่ก็ได้
อืมอ่ะก็เป็นไปได้หวังว่าภาวนาว่าจะไม่มีแบบนั้น
ก็เป็นไปได้แต่ถ้า เผื่อเฮ้ยไม่เป็นไรแล้ว
ก็ต้องตรวจสอบความพร้อม
นะฮะ
ตำแหน่งไม่เกี่ยวโอเคก็ยอมรับกันไปก็
ครับ ก็ช่วงนี้คงดูตะข่ายละเอียดเป็นพิเศษนิดนึง
ค่ะ
ต้อง
<laughs> ดึงดีๆดึงดีๆ
<laughs> ครับสุดท้ายเราเห็นบอกว่าจะมีการมอบรางวัลอะไรด้วยใช่ไหมฮะที่เตรียมจะมอบถ้วย
อ๋อก็
รางวัลอ๋อมอบถ้วย
นั่นคือ
มอบถ้วย
แชมป์
ถ้วย
ก่อน
อ๋อถ้วยแชมป์โอเคโอเค
แชมป์ยามาฮ่าลีกวัน
ส่วนรางวัลเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีวันแจกรางวัลอีกต่างหา
ฮะ อ๋อ
ค่ะ
กรอบก็ไม่มีปัญหา
อ่ะ ไว้ติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.วิชิต
ค่ะ
แย้มบุญเรืองนะครับมาพูดคุยกับเราครับขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีสวัสดี
ขอบคุณดรค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแนน
และก่อนจะจบรายการนะคะต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะขอบคุณเจนี่ฟู้ดป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดนะคะผู้สนใจขอข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ศูนย์ข้อมูล m s i เจนี่ฟู้ดค่ะ 0818094954 ค่ะ 0870623388 และนอกจากนั้นนะคะในฤดูกาลนี้ค่ะทางเจนี่ฟู้ดเองก็จะมอบเงินสนับสนุนอีก 300,000 บาทให้กับสโมสรที่เล่นแฟร์เพลย์ด้วยต้องติดตามดูค่ะว่าจะเป็นสโมสรนั้นได้ไปนอกจากนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะแกรนด์สปอร์ตสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ตสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็โปรโซนค่ะวันนี้เวลาของรายการ ทีพีแอล Exclusive นั้นหมดลงแล้วนะคะเราทั้ง3คนรวมถึงทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ